ศูนย์รวมใจพระธาตุดอยกวางคำ งามเลิศล้ำอ่างเก็บน้ำแม่ประเด็ง ผู้คนครับเคร่งคุณธรรม น้ำใจงามนามระบือคือตุ้งหัวจางนะครับ ครับขอกราบนมัสการท่าน พระอาจารย์นะครับ ท่านวิทยากรนะครับพระอาจารย์พงเทพนะครับ แล้วก็ กราบเรียน พระอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเองนะครับขออนุญาต เพราะว่ามาเป็นตัวแทนพระอาจารย์นะครับ คือเป็นที่ปรึกษานะครับเป็นที่ปรึกษา คือทำงานกับอาจารย์มาโดยตลอดนะครับ ก็จะ พอจะหัวนะครับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ ยังมีเรื่องแรกนะครับ อันนี้เกี่ยวกับ ปัญหาคือศรัทธาญาติโยมนะครับ ทุกท่านนะครับบางครั้งบางที ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆเนี่ยมันชอบอู้ชอบคุยกันนะครับ อันนี้ก็ มีปัญหาทุกพื้นที่นะครับ บางครั้ง ตังหลวงพี่ตังหลวงพ่อไปกับ ด่าก็บอกกล่าวกันเนาะครับ เวลาเข้าสู่พิธีการนะครับ อันนี้มันก็มีทุกพื้นที่นะครับเนาะ แต่เรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องการโอกาสเวรตานนะครับ บางครั้งบางที ในพิธีการเนี่ยเราไม่ได้ดูเวลานะครับ บางครั้งบางทีพอจะ 11 โมงปลาย 11 โมง พระเจ้าประสงค์ไม่ฉันเพลบ่ตานแล้วครับ บางครั้งครูอาจารย์ จีขี้ข้างกับไปติ๊กๆนะครับ เสาหาที่ลงมาปะนะครับ ไปวนไปกันเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับ แหมอันหนึ่งนะครับอันนี้มันปัญหามันเหมือนกันนะครับเนาะ ผมก็ไม่อยากจะพูดไปนักนะครับ เพราะว่าเวลาจำกัดนะครับ เรื่องของการอาราธนาศีลก็เหมือนกันนะครับ ผมอยู่ลายดอย อยู่ในเขตของท่านครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีนะครับ เป็นหลักเนาะ พื้นที่นี่ มันมีอยู่3อย่างนะครับ มี ติสรเนนะสัทธิงสัทธิงนะครับ มันมีสัทธิงอันหนึ่งนะครับ แล้วก็วิสุอันนี้ของเราทั่วไปนะครับเนาะติสรเนนะสามอย่างนะครับ ขออาจารย์ช่วยพิจารณาตัวนะครับ ว่ามันเป็นจะไดนะครับ
ขออาจารย์พระครู กิติปริยเวชช่วยไขนะมี3อย่าง 1ติสรเนนะสัทธิง 2ติสรเน3วิสุงวิสุง
สัทธิงนี่มันเป็นของหีบห้วยต้มเนี่ย
ครับ
แต่ว่าตัว สัทธิงเนี่ยมันต้องออกเสียงเป็นทอทงนะสัทธิง สัทธิงแปลว่าพร้อมกับ สหะก็แปลว่าพร้อมกับสัทธิงก็แปลว่าพร้อมกับ อันนั้นก็ห้วยต้มก็ใช้ห้วยต้มไป แต่ตัววิสุงกับตัวติสรเนนะวิสุงนี่คือแยกฮักษาเป็นข้อเป็นข้อ ถ้าบ่มีวิสุงคือเหมารวมฮักษาครบ5ข้อ ก็แล้วแต่ถ้าแน่จริงก็มันต้องมีวิสุงวิสุงอะฮักษา5ข้อปุ๊บข้อใดข้อหนึ่งปากันโลกขว้างไปหมดเลย <laughs> ถ้าบ่แน่จริงก็แบ่งเป็นวิสุงวิสุงผิดข้อไหนกับพูดข้อนั้น อันนี้คือความหมายของกรรมมันเนาะแล้วแต่
นะมันก็อยู่ที่บางครั้งกับเหตุการณ์เหมือนกันนะบางครั้งก็ต้องใจวิสุงเหมือนกัน
นะแล้วแต่ ก็ตกลงกันเอง <laughs> ตกลงกันเอง
บางครั้งก็สติ
ครับก็คงจะ อยู่ใน ดุลยพินิจของแต่ละพื้นที่นะครับในท้องถิ่นนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีงานอย่างส่วนใหญ่ งานเป็นงานรับพิธีงานอะไรต่างๆก็ที่ว่าคนเนี่ยเป็นมานักลงลายก็เอาที่มันถูกต้องเอาที่มันเหมาะสมนะครับกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ครับผม
ที่จริงพอ ปนานว่าอีนะฮะ แต่แล้วเนี่ยแต่ก่อนบ้านเฮานี่จะเป็นใจวิสุงวิสุงเลย ภายหลังมา มันเริ่มมีประท้องว่ารัฐพิธีเข้ามาเกี่ยวข้อง จะหันก็ว่าอบต.เทศบาลอำเภอเริ่มมีรัฐพิธี นักละวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันนั้นวันนี้วันสะพะคือทำให้ได้ทำนะ เพราะนั้นเมื่อมีรัฐพิธีเพิ่มนักขึ้นเนี่ยสมัยที่พระเดชคุณนายคุณพระเทพญาณเวทีเปิ้นเป็นเจ้าคณะจังหวัดเปิ้นว่าเพื่อ บ่ฮือเฮาได้ หลง คือ อยู่ในหมู่บ้านว่าติสรเนนะสหปัญจศีลาก็เดี๋ยวไปพิธีไปว่าติสรวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหเนี่ยเปิ้นว่ามันจะได้บ่ สับสนกันเขาว่าตัวพิธีทางการไป อันนี้เปิ้นได้ป่าลบว่าอีเปิ้นก็เลยจวนให้ว่าวิสุงวิสุงที่จริงจะฮักษาที่กำคอกับฮักษาตึกหมดมันอยู่ที่ใจนะมันจะอยู่ที่กำว่าเนาะเพราะฉะนั้นก็ลองไปตกลงกันนะว่า หรือถ้ายังจะใจ ติสรเนนะสหปัญจศีลาเนี่ยบ่มีวิสุงเนี่ย ในหมู่บ้านก็ตามใจแต่เมื่อใด ที่เป็นรัฐพิธีถ้าคนเจอคนอ่านไป งานของอบต.ของเทศบาลที่เป็นทางการเนี่ยนิยมใช้วิสุงวิสุง เพราะว่าในวังในเวิงพระเจ้าอยู่หัวรัฐพิธีพอในทีวีแล้วมันใช้วิสุงวิสุงหมดเลย นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เนาะถ้าตกลงกันได้จะวิสุงวิจำอย่างก็ <laughs> จะวิสุงเหมือนกันหมดก็แล้วแต่จะไม่วิสุงก็แล้วแต่แต่ว่าเมื่อไหร่มีรัฐพิธีเนาะมีงานที่เป็นทางการมาได้รับ อะไรอย่างผ้าไตรพระราชทานอย่างไรอันนี้ต้องวิสุงวิสุงให้เป็นตามระเบียบแบบแผนของทางการหน่อยครับ
ครับขออนุญาตไปข้อ3เลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับเนาะ
อาจารย์ผมสงสัยนี่มาพิธีกรรมต่างๆไม่สอดคล้องกับพระพุทธศาสนาไม่ถูกต้องไม่คือ
อันใดครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่น ที่เขียนมาเนี่ยพิธีกรรมต่างๆไม่สอดคล้องกับพระพุทธศาสนาไม่ถูกต้องคือ
นี่เป็นคำถามที่ ผมค่อนข้างจะงงนะครับวันนี้นะครับ พิธีกรรมต่างๆไม่สอดคล้องกับพระพุทธศาสนาไม่ถูกต้อง ครับน่าจะเกี่ยวกับผีครับเกี่ยวกับที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่อง
ขอให้เป็นความเชื่อและของแต่ละท้องถิ่นเนาะ
ครับครับ ครับ
ต่อไปข้อ3
ครับข้อสามเลยนะครับเนาะ ครับเป็นเรื่องที่จะ ต้องการพัฒนานะครับเรียนรู้เพิ่มเติมอยากให้จัดมีการจัดอบรม ทั้งในจังหวัดมันจะได้ป่ะครับมันจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ เวลาเรา เรียนรู้ เวลาเอาตัวแทนไปสองสามคนเนี่ยครับมันบอกให้แพ้เขานะครับ เพราะว่าเวลาเราไปทำความเข้าใจไปบอกอันนี้
อ๋อ
ผ่านการอบรมมาอย่างนี้ว่าอันนั้นเป็นหมออันนี้เป็นหมอเองนะครับสองสามคนบอกแพ้คนละหมู่นะครับเพราะฉะนั้นต้อง ถ้าเป็นไปได้ควรจะจัดมาทั้งหมดนะครับครูอาจารย์ในจังหวัดลำพูนนะครับ อันนี้ผมขอฝากไว้แล้วครับอย่างขอให้มีหลักสูตรนะครับ หลักสูตรครูอาจารย์ ให้มันพร้อมนะครับว่าไหนพอควรจะใช้เวลาไหนอย่างไร ระบุอย่างต่างๆให้มันชัดเจนนะครับผมขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ถ้าอันที่มันมาแบบฟังกันนี่มันเป็นไผ่ นะมันจะมาเหลือปู่จารย์ไปที่ไหนวะมันจะมาเป็นปู่จารย์คนเดียว เปิดห้องว่ามิสเตอร์ วิลเลียม มันเลี่ยมไปสปะ บัดเดียวนี่จะมีกับมิสเตอร์วิลเลียมนะมีมิสซิสวิลเลียมทำนะ อันแม่ย่าแม่ยิงแม่ยางแม่ยิงแม่ยางแม่กลางไก่หัวปักนักเนี่ยปั๊บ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 หันมานี่เอาจนเจ้าภาพงงอ่ะ บ่ฮู้จะด่าควรจะได้บ่ฮู้จะเงี้ยจะได้ปากนักลำไป ผมถึงเจิญมาวันนี้ไงนิมนต์มาวันนี้ก็ได้ต้องลงกันเนี่ยประกาศให้มันฮู้ถึงหมู่บ้านมันปีเนี้ยเอไปปาก <laughs> หมู่บอกฮู้ส่วนใหญ่คนไม่รู้เนี่ยชอบ เพื่อนห้องว่าฟังไม่ได้สับจับกับไปกระเดียดรู้ไม่จริงน้ำต้นมันติดซอยดังเนี่ยหมู่เนี่ยนักแก แล้วก็ชอบไปช่วยการตัวเองนะแล้วก็ปากนักเนี่ยคือการบรรลุอันนี้เราต้องการตกลงของเราในวันนี้ไงมันจะได้เป็นตัวพาแป้หมูนี่ได้นะครับส่วนข้อเสนอแนะเรื่องการอบรมอย่างนี้ก็ เอาเข้าหันทีว่า อาจจะต้องมีพ่อกำนันมีผู้ใหญ่บ้านมีอบต.มีมันอย่างหัวหน้าการมันจะมาช่วยการช่วยงานเข้ามาฟังโดยก็อบจ.รับไป
แม่นครับ
ปีหน้าปีไหนปีใดบอกว่า
แม่นครับต่อผู้นำมาตัว
ใช่ใช่
เนาะ
ต่อผู้นำมาตัวอ่ะ
ครับ ต้องผู้นำ
ผู้นำหมู่นั้น
มันโอ้กันบ่ฮู้เรื่องครับ
ครับ
มันอู้กับหมู่เรื่อง
เออ
ผู้นำละ
ก็เตือนพ่อหลวงบอกให้เอาแป้กุญจานหรอก
เออแม่น
อย่างเงี้ยอาจจะต้องพิจารณาดูเนาะ
ผู้นำ
แม่นครับแม่นครับ
ว่าอย่างไรโอเคสร้างความเข้าใจ